วันนี้พามาดู บรรยากาศการทำอาหารพื้นบ้าน เตาอั้งโล่ อ่ะแล้วก็อันนี้ ใช้ถ่านนะ ใช้ถ่านไม่ใช่ฟืนนะ โหดู นี่จะเป็นถ่านขี้เถ้านะพอขี้เถ้าเต็มเราก็ตักออกมา อ่าเราก็จะมี หม้อข้างบนนะหม้อมันจะต้องเป็นสีนี้นะทุกคนเพราะว่า ใช้งานทุกวันนะเราจะขัดเฉพาะด้านใน ด้านนอกก็ขัดอยู่แต่ว่าควันมันสีไม่ออกเนาะ อ่าอันนี้ อันนี้เรียกว่าหม้อแกงนะหม้อแกงใช้แกงต้ม อ่าอันนี้เรียกว่าหม้อนึ่ง ก็เอาไว้นึ่งข้าวข้าวเหนียวนะก็เอาไว้ใส่ อ่าภาชนะที่เป็นสารข้างบนได้ เอาไว้นึ่ง ภาชนะที่จะใช้ ใช้กับ หม้อนึ่งก็จะเป็นหวดนะเป็นนึ่งหวดนึ่งข้าวข้าวเหนียวนะทุกคน อ่าอันนี้เราก็จะมีนี่ก็เตาอันเก่าซึ่ง นี่เลยประสบการณ์ ประสบการณ์ตามภาพที่เห็นเลยนะ อันนี้ปลดระวางแล้วนะปลดระวางแล้ว ก็ได้ตัวใหม่มาก็จะเป็นตัวนี้ อ่าอันนี้ก็ ไปแล้วนะเริ่มใช้งานได้สักพักแล้วนะคะ อ่าอันนี้ โอ้โหเห็นควันไหมทุกคนกลิ่นหอมมาก เรากำลัง ทำเมนู ปลาช่อนหมกนะหมกปลาช่อน หมกใส่ ใบตองนะ อ่า เอาลงไปในหม้อแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะเปิดดูนะ โอ้ โห อันนี้หมกปลาช่อนนะปลาช่อนก็จะอยู่ในนี้พร้อมกับ เครื่อง อ่ะร้อนร้อนเอาปิดไว้ อ่ะ อันนี้ก็ รอประมาณสักครู่ก็จะเอาลงมาแหละเราก็จะแกะ ห่อหมกปลาช่อนนะ เป็นแบบอีสานนะ อ่าอันนี้ ไหนๆก็เข้าครัวแล้วพาดูอุปกรณ์ อันนี้เป็นอุปกรณ์ดับถ่าน แบบโบราณนะก็คือ เป็นหม้อดินที่เรา ตักถ่านที่ที่มันเหลือเวลาเราทำกับข้าวเสร็จ เอาถ่านที่เหลือลงมา ในหม้อมันก็จะ ถ่านก็จะดับก็เก็บถ่านเอาไว้ใช้ได้อีกนะ ปิดไฟอ่ะปิดไฟไม่ใช่ปิดไฟปิดฝาหม้อนะก็ ลักษณะนี้คีบถ่านลงมาใช่ไหมคะทำกับข้าวเสร็จคีบถ่าน ลงมาในหม้อ แล้วก็ทำการปิดฝาเพื่อ นี่ ไม่ให้อากาศเข้าถ่านก็จะดับเราก็จะมีถ่านเก็บไว้ใช้นะ มาดู อันนี้ก็จะเป็นขี้เถ้าที่เก็บออกมาไว้ทำเอาไปทำแบบปุ๋ยคอก ปลูกผักสวนครัวอะไรพวกนี้ได้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระสอบถ่านของเรา original มากทุกคน original มาก อันนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยนะเราก็จะมี อ่าอันนี้จะเป็นแบบไม้อ่อยไฟนะ เอาไว้จุดกับไม้ขีดแล้วก็ก่อนที่จะเอาถ่านลง อ่า อันนี้กลิ่นมันน่าจะใกล้สุกแล้วอ่ะเปิดฝาออก อืม อันนี้ให้น้ำมันยุบลงนิดนึงเป็นหมกหม้อ แต่ว่าหมกใส่ ใบตอง อันนี้จะเป็นหมกเดียวเลยนะใหญ่ๆเลยนะเนี่ย โอเคสำหรับเมนูหมกปลา หม้อเตาอั้งโล่พื้นบ้านนะคะวันนี้เราก็จะ ได้อาหารอร่อยมากนะคะ